กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมม่านเหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดให้เร็วที่สุดเหมือนเดิม <laughs> part 2นะครับผม มากล่องเหมือนเดิมเช่นเคย ว้าว คราวนี้มันดูเยอะขึ้นนะ โอเค ตอนนี้เราก็มีไม้3สีแล้ว <laughs> เป็นเรนโบว์เลย โอเค ตอนนี้ เราต้องตัดไม้ ถึงแม้จะมีไม้แล้วยังไงเราก็ต้องตัดไม้ โชคดีมาก เราได้ไม้ เฮ้ย เราได้ขวานเป็นแบบหิน โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไม้มาประมาณ32บล็อก เยอะอยู่ 2ชุด มา ตอนนี้เราก็ฆ่าสัตว์ก่อนแล้วกัน เพราะไม่รู้จะทำอะไร เชฟ ให้ดู นี่ skin lucky block ขุดหาเหมือง แบบขุดแบบ มั่วๆ 14 15ไม่รู้เจอเหมืองป่ะ แต่ก็ขอให้เจอแล้วกัน โอ้เหมืองก็เจอแล้วนี่นะ เป็นเลวินนะ อุ้ยเจอถ่านแล้ว โอ้เจอเป็นเหมืองใหญ่เลยอ่ะ โอ้ผมเจอถ่านแล้วด้วยอ่ะ ข้างล่างน่าจะมีแร่ เอาดินสิ โอ้ย ก็เห็นว่ามันมืดแล้ว ทำไมอ่ะ ทำไมมันนอนไม่ได้อะ ไม่มีซอมบี้ก็ได้หรอกนี่ นอนได้แล้ว เว้ยเว้ย ตกใจหมดเลย ก้อนเดียวเองเหรอ น็อต นี่มันคืออะไร น็อต ฮะ คุณทำอะไร อ๋อ โอ้ ก็ซ่อนเก่งเนาะ เกือบตาย เกือบตกไปตายละ ซ่อนคือกลับ ใช่ <laughs> มันไม่ต้องทำชุดเกราะอะไรหรอก ในตัวผมเก็บให้หมดเลย คือถ้าผมตายนี่คือของตกแล้วก็แพ้เลยนะเนี่ย ผมจะไม่มันตายในถ้ำเด็ดขาด ถ้ำเน่าๆนี้ผมจะไม่มาตายเด็ดขาดเลย มันจะขึ้นไปให้ได้ด้วยวิธีของผม วิธีการเจาะขึ้นไปยังไงล่ะ เอาสิ เอาสิ ผมได้ดาบ เฮ้ย กลายเป็นดาบแบบยังไม่ได้ใช้ มันกับยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ไหนแบบเพิ่งคราฟมาสด ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย